มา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 พี่น้องปีละหนหนละเทื่อมีปีละครั้งเท่านั้น ฮู้จักอยู่บ่เนี่ยซิก
เนี่ย
ฮะ ฮู้จักบ่
บักแง้วบ่
บ่แม่นบักแง้วเด้ นี่พี่น้อง ปีละหนหนละเทื่อ พี่น้องฮู้จักบ่ว่าหมากหยัง ฮะ
หำบักมี่เด้
บ่แม่นน้อง บ่ บักผีพวน อย่าพยายามไปหมากอันอื่น บักผีพวนหรือบ้านพี่น้องเอิ้นว่าจังใด ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับนี่ อันนี้จะหน่วยบ่สุก หน่วยดิบ อันนี้เอาไว้กินส้มเนาะซิกเนาะ
แม่น
อันนี้หน่วยสุก
ก็กินส้มคือกัน
ก็กินส้ม บ่ นี่หวานๆ มันสิมีหวานๆ อันนี้เหื่อมนี่บัดน่ะ มา ตากล้อง มาลองเบิ่งดู หน่วยเหื่อม หน่วยเหื่อมมันสิสีส้ม เอาหน่วยใดก่อนเฮา
เอาหน่วยสุกก่อนซะ
เฮ้ย นั่งดีๆ เป็นได ให้พี่น้องได้เบิ่งดีๆ เป็นได
นั่งบ่ได้ตรงแตกดู
มา พี่น้อง เอาไปใกล้ๆ ดูตากล้อง นี่
ของแท้นี่ อุ๊ย เหี่ยแล้ว
อันนี้หมากเหื่อม เดี๋ยวสิลอกให้พี่น้องเบิ่งเลย นี่ นี่เป็นหมากเหื่อมครับ โอ้ย ช่วงนี้กำลังหลายเป็นบ่ซิก
แต่ว่าซ้ำนี่อยู่ไว้
ฮะ
ซ้ำนี่อยู่บ่
บ่ ตากล้องบ่วิจัยโลสโคป บ่ ตากล้องบ่ซูมนี่มือเนี่ย
ตากล้อง
ตากล้องบ่แพนกล้องนี่มือเนี่ย
ซ้ำนี่อยู่บ่
เบิ่ง เอาใส่ ยังปรุง โอ้ รสดี
โอ้ย บ่ได้กินละค่อย
เบิ่ง มา ตากล้อง
แบบบ่กินก่อน
ลาบีบนี่มีในพร้อมครับ รับประกันเลย ไม่ต้องเบ่ง หน่วยอันนี้มันสิมีความคาย มีความคายของเปลือก เป็นผลไม้ป่าเนาะซิกเนาะ
แม่น
นำป่าเลย มันสิเป็นเครือ แต่ว่าไปเกาะอยู่นำมันต้นไม้สูงๆ นะ
แม่น
เด้
แซ่บอะ
กินรสดีนี่ละ ผงปรุงรสนี่ละ
สิได้อันเฮ็ดอันเครื่องปรุงเอาไว้ถ้าจัดเมนูส้มเขียวตอนเที่ยงอยู่ เป็นไง
หน่วยดิบนี่อยากคายปากเด้
คายเหรอ มันเนี่ย
อยากคายอยู่
เบิ่งเด้อ ดิ้นอยู่เบิดมื้อ เขาบ่ได้ว่าคายปากเด้
ยังดีด ดีดทันทีเลย แต่ว่าซ้ำนี่บ่ของซิกอะ
บ่ใหญ่กว่านั้นอยู่บ่หือ
บ่ <laughs> ซ้ำนี่นี่บ่เกิดเลยแม่นบ่
เออ โอ้
เอาสุดยอด
ก็เป็นจังซี่บ่อ้ายเป็นหลอน
โอ้ อ่ะสำหรับมื้อแลงนี่พี่น้องอยากเฮ็ดอหย่างแบบเคียงๆลองว่ามาเบิ่งครับ ผลไม้หากินได้ทั่วไปนำบ้านเฮา
อหย่างกินมันมาไหน มันเป็นจังไดวะหน่อยเนี่ยบ่เคยกินจักเทื่อเด้
ฝาดๆสมๆเอาหาหมองสุดยอดมึงกันนะ
แม่นบ่ ปีละข่อย
เสียดส่งพร้อม
เก็บขายมันออก
เอา
เพื่อนบ่ย่านย่านแต่ขาย
สุดยอดมึงกันนะ
สุดยอดแบบจะบอกไปกันทีเดียว
สำหรับผู้มัก
ผมว่าเขาจะว่ากินเนาะ
สำหรับผู้มักเท่านั้น สำหรับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ เที่ยง มื้อนี้เที่ยงพี่น้องได้หยังกินลองว่ามาเบิ่งเนาะ
แม่น
สำหรับมื้อแลงพี่น้องอยากเฮ็ดอหยังแบบไปเคียงลองว่ามาเบิ่งคือเก่าเหรอครับคลิปนี้ขอตัวแล้วครับ